ค่ะป้อมที่ดินสวยสายคลองค่ะ วันนี้มาอัปเดตแปลงที่อยู่คลองสิบนะคะ เสาไฟฟ้าลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงของเรานะคะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเอื้ออาทรคลองสิบค่ะ ใกล้ๆตลาดเจริญกัน เข้าจากปากซอยมาเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเองนะคะ ถนนเราได้ทำเรื่องยกสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะ บดอัดอย่างดีนะคะ รถเก๋งวิ่งได้นะคะ กระบะวิ่งดี มอเตอร์ไซค์วิ่งฟิวเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาหาเราได้นะคะ พื้นที่อยู่ที่ หนึ่ง ไร่นะคะ ถมเรียบร้อยแล้ว ไฟเราลากที่ สอง เฟสให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านบาทนะคะ แปลงสุดท้ายนะคะ ราคาพิเศษเลยสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีข้อดีคืออยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงนะคะ ที่เราได้มีเอาสินแสมาดูแล้วนะคะ มีลูกค้าที่จองและโอนแล้วนะคะ เอาสินแสมาดูบอกว่าทั้งซอยนี้โคตรดีเลย ป้อมที่ดินสายสวยสายคลองฟันธงค่ะ